เรือรบนะครับ ยู เอส เอส ของสหรัฐจำนวนสามลำ เป็นเรือพิฆาตหนึ่งลำนะครับเรือประจันบานสองลำมาจอดอยู่ที่ฐานทัพเรือสัตหีบ ทำให้นายฮุนเซนนี่ผวาเลยแล้วเรียกประชุมเลยนะครับ ถามว่าเฮ้ยเขามาจอดในบ้านกูแล้วมึงมาตกใจอะไรมึงผวาอะไรของมึงวะ เรื่องมันมีอยู่ตั้งนานแล้วผมเคยพูดตั้งนานแล้ว เคยพูดไว้ล่าสุดเมื่อสองวันก่อนที่ได้ซ้ำไปว่านายฮุนมาเน็ตเป็นคนไปดิวเรือรบของสหรัฐอเมริกาให้มาจอดที่ท่าที่ท่าเทียบเรือสีหนุ คือนายฮุนมาเน็ตกับนายฮุนเซนเนี่ยต้องการที่จะตบหน้าจีนนะครับหลังจากจีนไม่ไม่สนับสนุนจีนไม่สนับสนุนหนมน้าไงจีนไม่สนับสนุนหนมน้าเสร็จแล้วเลยฮุนเซนก็โกรธเอาที่ขอตังก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ให้กูอาวุธรับปากจะให้เรือดำน้ำขนาดจิ๋วจะให้ก็ไม่ให้เรือโคเรศูนย์ห้าก็ไม่ให้ นะไอไอเครื่องบิน เจ สิบ ซี ซื้อก็ไม่ขายนะครับไอเครื่องบิน G ไอ เอช ที จี สองพันก็ไม่ให้ไม่ยอมขายไอ J ไอเครื่องบิน เจ แปด เป็นไง เจ แปด ซี ที่บินที่ไปฝึกบินกันอยู่ก็ไม่ส่งมาแล้วอะไรของพี่เนี่ยว่าผมไม่เข้าใจคือกูไม่เข้าใจเฮียจริงๆเลยเนี่ยตกลงเฮียจะให้ให้เฮียอะไรกูบ้าง ไม่มีทุกอย่างไอ้ฮุนเซนก็โกรธก็คือก็เลยสั่งลูกชายในฐานะที่อะไรจบนายร้อยเวสต์พอยต์แบบที่เนี้ยฝากเข้าไปเรียนนะไม่ได้สอบเข้าไปแล้วความสามารถไม่มีหรอก ไอ้ที่ลูกเลิกมันไม่ได้รางวงรางวัลมาเนี่ยไปจ่ายตังค์เข้ามาเปล่าก็ยังไม่รู้เลย จริงนะไอ้เฮียนั่งคุยไปก็คันไปกู <laughs> แต่เอาขำๆกันนะพวกเราอย่าไปตกใจนะก็ปรากฏว่า เรือรบเรือประจันบานสองลำเรือพิฆาตหนึ่งลำแม่งมาจอดอยู่ที่ฐานทัพเรือสัตหีบเขาจะมาซ้อมรบกันแล้วไม่ได้มีอะไรฮุนเซนแม่งเครียดเลยเพราะอะไรเพราะฮุนมาเน็ตไปดิวยังไงวะนี่จะตัวเผลอนี่พอเคกระโหลกลูกตัวเองอีกมึงไปดิวภาษาเฮียอะไรสื่อมาจอดที่ไทยไม่มาจอดสหรัฐแล้วแนวโน้มที่จะมาจอดที่ท่าเรือศรีอนุเนี่ยแม่งไม่มีแนวโน้มว่าจะมาไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกต่อให้ใช้โปรอะไรก็ไม่ตอบรับแต่มาจอดที่ไทยมันเลยทำให้ฮุนเซนนี่คิดมาก ถามว่าทำไมฮุนเซนคิดมาก จำสิ่งที่ผมพูดได้ไหมว่ารัฐประหารในเขมรไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดขึ้นเกิด จีนพยายามจะสนับสนุนนายพลเตียบัน อยากจะสนับสนุนนายพลเตียบัน แต่นายพลเตียบันผมเคยเล่าให้ฟังว่ามันแอบไปคุยกับสมรังสีหรือเปล่า ใช่ไหม ถ้าแอบไปคุยกับสมรังสีก็จบเลยสมรังสีใช้สัญชาติฝรั่งเศสอยู่ฝรั่งเศสแต่ไม่ช่วยฝรั่งเศสแต่ไปรับรับดีลจากสหรัฐอเมริกาแผนการก็คือหนึ่งล้มตระกูลฮุนสองแล้วมาเรื่องเกาะกูด ไอ้สมรังสีเนี่ย ถามว่าฮุนเซนรู้เรื่องนี้รู้สิครับถ้าไม่รู้มันจะประชุมเครียดกันวันนี้อ่ะ ฮุนเซนมันรู้แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเป็นไงฮะ ฮุนเซนอยู่ไม่ได้แพ็คกระเป๋าหนีอย่างเดียวเลยนะแล้วไปกันทั้งครอบครัวแล้วไปอยู่ไหนก็ยังไม่รู้เลยฝรั่งเศสมันก็คงไม่เอาเพราะมันไปเอาตังค์ฝรั่งเศสมาตั้ง ห้าพัน ล้านยูโรแล้วไปเอามาตั้ง ห้าพัน ล้านยูโรไปหลอกฝรั่งเศสว่าเนี่ยถ้ามึงสนับสนุนกูมึงใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนนะแม่งจบเลยเกาะกูทั้งเกาะเป็นของเราอย่าว่าแต่เสี้ยวเดียวเลยทั้งเกาะเป็นของเรานายเอาไปเลยน้ำมันเกาะนายเอาไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร แต่หารู้ไหมว่า ไอ้ฝรั่งเศสมันเคยขีดมาแล้วว่าตรงนี้แหละเป็นของไทย <laughs> เสร็จเรียบร้อยมันก็คิดว่าไอ้เหี้ยไอ้ฮุนเซนกับไอ้ไอ้ทักษิณมันก็คงจะสนิทกันมันก็กะว่าคุยกันรู้เรื่องก็คงจะบอกว่าถ้าทะเลาะกันอย่างนี้เราเราทะเลาะกันดีกว่าพอทะเลาะกันเสร็จหาทางลงไม่ได้ก็มาแบ่งสมบัติกัน ให้มันจบตรงนี้สวยๆ win-win ทั้งคู่ ปรากฏว่ามันไม่เป็นไปตามแผนไงคนไทยมันไม่ยอมไง มีทั้งพระบรมราชโองการใครกล้าขัดพระบรมราชโองการคือคำสั่งพระเจ้าอยู่หัวแล้วใครขัดก็เป็นกบฏไง ไอ้เหี้ยแล้วที่นี่ใครกล้าทำล่ะไอ้ฮุนเซนก็เลยตายหาแล้วก็นั่งไม่ติด ก็บังคับไอ้ทักน่าจะบังคับไอ้ทักษิณน่าจะบังคับว่าเฮ้ยมึงเอาไงก็เอาดีๆนะมึงเคลียร์ให้มันจบๆกูจะได้สบายใจแล้วนี่ยังเคลียร์ไม่ทันจบเลยทักษิณไม่จะล่อ Entertainment Complex ปิดตูดไอ้ฮุนเซนอีกโอ้โหก็เลยโกรธกันที่หมายเลยก็เลยออกมาด่ากันอยู่ทุกวันเนี่ยแม่งจริงเท็จไงกูไม่รู้หรอกเพราะไอ้สองคนนี้ไม่ว่าจะเป็นไอ้ทักษิณไม่ว่าจะเป็นไอ้ฮุนเซนกูไม่เคยเชื่อสองคนนี้ เชื่อมันพูดแล้วไม่น่าเชื่อถือพูดง่ายๆนะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันมีการซ้อมรบกันระหว่างไทยแล้วไอ้ฮุนเซนมันระแวงสมรังสีแหมขนาดพวกเรายังรู้เลยว่าสมรังสีไปจับดิวอยู่กับสหรัฐแล้วทำไมคนอย่างฮุนเซนจะไม่รู้มันรู้สิครับมันถึงประชุมเครียดวันนี้เลยว่าประเทศไทยมันถึงขู่เนี่ยมันมีอยู่เมื่อไม่กี่วันเนี่ยมันขู่คนไทยอยู่เนี่ยมันบอกถ้าทางการไทยเปิดโอกาสให้สมรังสีเข้าประเทศมาเมื่อไหร่นะเราจะต้องเห็นดีกันเห็นไหมแสดงว่ามันกลัวสมรังสีมันไม่ได้กลัวอะไรนะมันกลัวเนี่ยไปล้มดิวมัน เพราะสมรังสีไปรับดิวสหรัฐเรื่องอะไรเรื่องเกาะกูดมาและอีกอย่างหนึ่งเตียบันนะทำไมถึงต้องออกมานั่งพูดออกมานั่งแถลงผมไม่ได้เตรียมการรัฐประหารไม่มีผมไม่เคยทำอย่างผมไม่เคยคิด มีแต่คนไทยเป็นคนพูดขึ้นมาทั้งหมด แต่ประเทศไทยนี่พยายามที่จะบอกให้ผมมาเป็นคนทำรัฐประหารรู้ดีแทนผมได้ยังไงผมคิดมานานแล้วแต่ผมยังไม่ลงมือ <laughs> จริงไหมฮะอ่าไอ้นี่ผมเชื่อว่าแม่งเป็นละครฉากหนึ่งคือเรื่องของนายเตียบันเนี่ยมันมองได้สองอย่าง อย่างหนึ่งเลยนี่นะครับมันถูกไอ้ฮุนเซนเนี่ยจับใครในบ้านเป็นตัวประกันหรือเปล่า จริงป่ะอาจจะจับไอ้นายพลเอกเตียเซเฮฮาฮาก็ได้หรือหลานชายคนโตที่มันเป็นผู้บัญชาการทหารเรือจับเป็นตัวประกันไงคือคือหมายความว่าถ้ามึงไม่ยืนยันตรงนี้นะมึงไม่ทำเดี๋ยวกูปลดแม่งหมดเลย กูปลดแม่งหมดเลยทีนี้ตระกูลเตียบันก็หายหมดเลยก็กลายเป็นหมาเลยไอ้เตียบันก็เลยต้องออกมานั่งแถลงข่าวไงมาแถลงข่าวอยู่ในศาลาศาลาในวัดอ่ะ คือกูดูยังไงก็ไม่ใช่ห้องประชุมอ่ะกูเหมือนกับสารวัตรไงก็สักอย่างหนึ่งนั่นแหละไปนั่งพูดอย่างนั้นสอง หรือไม่มีการจับใครเป็นตัวประกันไม่มีการพูดถึงว่าเดี๋ยวกูจะปลดมึงนะแต่กูกำลังจะบอกว่า เฮ้ยมึงแสดงความจริงใจมาดิไอ้เตียบันก็บอกโอ้โหกลัวแผนแตกก็ต้องรีบออกมาพูดก่อนว่าไม่มีไม่มีพวกเราไม่มีเรารักกัน แต่เราร่วมรบร่วมจับปืนกันมาเรารักกันนะไม่มีทางทำรัฐประหารได้ฉะนั้นขอให้เฮียฮุนเนี่ยเข้าใจไว้ด้วย แต่แม่งไม่แน่ของอย่างนี้หน้าแม่งอย่างหลังแม่งไปอีกอย่างไงจริงป่ะไม่งั้นเอาง่ายๆนะคนอย่างฮุนเซนเนี่ยลูกชายคนที่สามของนายฮุนเซนเป็นผู้บัญชาการข่าวกองทหารแห่งชาตินะ ลูกชายเขาเป็นผู้บัญชาการข่าวกองทหารแห่งชาติ แล้วเรื่องอย่างนี้มันต้องระแคะระคายไงไม่งั้นเตียบันมันจะออกมาออกหน้าออกตากันอย่างนี้เหรอจริงป่ะดังนั้นข่าวเรื่องนี้มันอาจจะมีมูลความจริงอาจจะเตรียมล้มล้างตระกูลฮุนจริงไหมครับแล้วผมเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวตระกูลเตียบันจะต้องโดนจะต้องเผชิญวิบากกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งจากฮุนเซนคุณเชื่อผมได้เลยขนาดนะครับ เฮงสำลินเป็นคนรับรองฮุนเซนไปอยู่เวียดนาม ไปติดคุกอยู่สองสามเดือนไอ้ฮุนไอ้เฮงสำลินต้องไปคุยกับประธานาธิบดีโฮจิมินห์ ไปคุยกันนะ บอกเฮ้ยนี่คนของเราเลยนี่มั่นใจเลยไม่ใช่สายลับ เขาสอบกันอยู่สามเดือนถึงปล่อยตัวมา คุณคิดเอาดิ แล้วสุดท้ายมันกลับมามันมาฆ่าเพื่อนมันน่ะมันมาฆ่าเฮงสำลินน่ะแล้ววิธีการฆ่ามันหยาบคายมากเลยมันไปเป่าเวียดนามเพื่อมาฆ่าเฮงสำลินเขาปลดเฮงสำลินทิ้งเลยเฮงสำลินแม่งช้ำใจเลยอ่ะ จริงไหมไล่เกาะฟูกัวเห็นไหมครับในคลิปหนึ่งที่ผมเปิดให้ฟังอะคลิปเมื่อวานเนี้ย ไอ้ฮุนเซนไปลงนามเนี่ยยกเกาะฟูกัวเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าขายอ่ะให้กับอะไรให้กับเวียดนามไปถามว่าเวียดนามผิดไหมเวียดนามไม่ผิดอยากได้ก็เหมือนกับเหมือนกับอเมริกาไปซื้อรัฐ阿拉สก้าจากรัสเซียไปซื้อมันในราคาหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐในสมัยก่อนนะ แล้วตอนนี้รัสเซียอยากจะได้รัฐ阿拉สก้าคืนรัฐสหรัฐบอกว่าคืนก็คืนได้นะแต่ว่าขายราคาใหม่นะจ่ายไหวไหมเพราะตอนหลังมาเนี่ยรัฐ阿拉สก้าเขาพิสูจน์ได้ว่าเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติน้ำมันเต็มไปหมดเลย นี่ก็เหมือนกันฮุนเซนมันก็ขายชาติฮุนเซนมันก็ขายแผ่นดิน เพื่อที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีไงแต่คนเขมรไม่รู้ไง หรือต่อให้คนเขมรแม่งรู้ก็พูดไม่ได้เพราะถ้าเกิดจะพูดได้ต้องไปพูดในคุกเพราะประชาธิปไตยเขมรมันพูดได้ในคุกเท่านั้นเอง จริงไหมครับดังนั้นการที่นายฮุนเซนระแวงเรื่องเรือสหรัฐที่มาจอดตรงนี้เขาก็มีความระแวงว่าตกลงมึงจะมาซ้อมรบหรือมึงจะมาอะไรในขณะเดียวกันเขมรก็เตรียมการที่จะเตรียมการที่จะถล่มไทยอยู่แล้ว และเขาก็รอจังหวะเวลาโอกาสของเขาแล้วสหรัฐเสือกมาจอดซะตรงนี้แล้วกูจะไปยิงกันยังไงล่ะทีนี้แล้วแม่งจะฝึกกันเมื่อไหร่และโครงการฝึกจะกี่เดือนจบจบเสร็จแล้วเรือจะออกจากฝั่งไทยเมื่อไหร่แม่งไม่รู้เลยคือพูดง่ายๆสถานการณ์ตอนนี้เขมรแม่งเสียเปรียบยับเลยนะครับเออระแวงทั้งคนในชาติที่รังเกียจนะครับปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนระแวงทั้งเตียบันระแวงทั้งสมรังสีระแวงกันไปหมดแล้วระแวงจีนอีกรัสเซียก็ระแวงอีกตอนนี้คือเดินหน้าไปไหนเขมรหาเพื่อนไม่ได้ยกเว้นฝรั่งเศสคนหัวอกเดียวกันฝรั่งเศสเป็นคนที่ไม่เคยมีแผ่นดินเป็นของตัวเอง เหมือนกับเขมรเหมือนกันเลยแตกต่างกันนิดเดียวตรงที่ว่าฝรั่งเศสรออะไรฮะรอสถานการณ์โรมันล่มแล้วเขาก็ประกาศเป็นประเทศแต่ส่วนเขมรเขาต้องฆ่าลูกนะพระเจ้าแผ่นดินแล้วถึงจะได้ขึ้นมาเป็นเขมร